สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋นะ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ โดยมีโยกเกณฑ์อิทธิพลของดวงดาวเป็นส่วนประกอบ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้ค่ะโดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ขอบคุณมากเลยนะคะในทุกๆกำลังใจแรงใจที่มีให้แก่กันนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ เพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาดูใหม่นะคะ ขอกำลังใจสักนิดนึงนะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel และในช่องของเก๋นี่นะคะ ยังมีคลิปเจาะลึกเรื่องรักและแยกออกไปเป็นทุกๆราศีด้วยค่ะ ซึ่งทั้งมีทั้งคนโสด คนมีคู่นะคะแอบรักแอบชอบดูได้เช่นเดียวกันนะก็ต้องบอกว่ากำลังทยอยทยอยออกมาแล้วนะคะ ยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ เอาละค่ะ เราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะ ด้วยพลังงานการเดินของดวงดาวนะคะ ในจังหวะเวลาในเดือนตุลาคม และด้วยพลังงานของไพ่ ต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้ยังเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวสิงห์ดวงแข็งทีเดียวนะคะ แข็งปังยังเฮงยังปังอยู่นะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าด้วยการเดินโยกย้ายของดาวศุภเคราะห์ใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์นะคะ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวมฤตยู ก็ต้องบอกว่าการเดินของเขาในเที่ยวนี้เนี่ยไปอยู่ในมุมพิเศษนะ เรียกเอาง่ายภาษาง่ายๆว่าอยู่ในมุมตีโกณกับชาวลัคนาราศีสิงห์ ทำผลส่งมุมที่ดี ทำให้เดือนนี้เองตัวคุณเองด้วยมีพลังงานของดาวศุภเคราะห์เดินส่งมุมที่ดีขนาดนี้ ต้องบอกว่าช่วงนี้เองเดือนนี้มีความก้าวหน้าหลากหลายที่ทุกๆรูปแบบเด่นชัดก็เรื่องของการงาน คุณจะไปติดต่อตรงไหนทำสัมมาอาชีพอะไรก็ถือว่าถือว่าได้รับการสนับสนุนเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะ งานที่ต้องติดต่อเจรจาพูดคุยนะคะ ตัวแทนฝ่ายขายใน เอ่อ ในหน้าต่างๆ งานที่ต้องใช้เกี่ยวกับการพูดการสื่อสารถือว่า เอ่อส่งผลที่ดีให้กับคุณนะคะ อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ จังหวะอะไรในเรื่องราวของการงาน เป็นช่วงเวลาหนึ่ง หรืออยากจะติดต่ออะไร อยากเข้าหา connection ตรงไหน คือไม่ต้องคิดอะไรมากอะค่ะ เข้าตุลาปุ๊บทำได้เลย คือต้องบอกว่า คือคุณจะไปไหน คุณจะได้รับการตอบรับนะ ในทุกๆอย่าง ทุกๆงานที่ทำนะคะ แต่เดือนนี้จะต้องเป็นเดือนหนึ่งที่คุณจะเข้าไปในลักษณะของความเป็นอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ใช้ความเป็นน้ำเข้ากับตัวเองมากๆนะคะ ใช้พลังงานของดาวศุกร์นะคะ ดาวพฤหัส ใช้ความมีสตินะคะ จะทำเหมือนกับวางตัวให้เราเป็นคนเหมือนกับรอยตัวเหนือปัญหา ไม่เอาปัญหานำเข้าตัว งดเว้นอีโก้ดราม่าต่างๆ ถ้าคุณต้องเข้าหาผู้คนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าคุณ อันนี้จะต้องไปแบบอ่อนน้อมเลยนะคะ คือให้คิดมากกว่าพูดนะคะ งดเว้นการสอดเสียดต่างๆนะคะ ไม่เห็นอะไรที่เราไม่ถูกใจ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราพร้อมปะฉะดะ อันนี้เราหยุดหมด เดือนนี้ถ้าระวังตัวแบบนี้นะคะ รับรองว่ายิ่งส่งผลที่ดีให้กับคุณ เพราะดาวส่งดี เพียงแค่คุณขยับแต่ขยับในแดนแบบนี้ ในลักษณะแบบนี้ ทุกอย่างจะดีที่สุดมากๆทีเดียวนะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เดินดีนะไปอยู่ในภพสหัชชะ ต้องบอกว่าเพื่อนฝูงคนแวดล้อมคนรอบข้างนะคะ จะนำพาเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานมาด้วยนะ แล้วคุณสังเกตนะ เดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวสิงห์ค่อนข้างจะได้เข้าสังคมเยอะ อาจจะได้ไปเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานาน หรือคุณจะรู้สึกว่าเดือนนี้โอ๊ยทำไมเพื่อนที่ห่างหายกันไปกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่กลับมาไม่ได้สร้างปัญหานะคะ บางคนเนี่ยกลับมาเล่าเรื่องราวมาปรึกษา หรือคนที่เคยทะเลาะกันโกรธกันช่วงนี้วนกลับมาเจอกัน แต่ไปในเรื่องของความเป็นบวกๆนะ ไม่ได้มาเป็นประเด็นอะไรกับเรานะ หรือมีโอกาสได้ไปเข้าสังคม พบเจอเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรต่างๆนะคะ แล้วก็ ทีนี้ พอวกกลับมาในเรื่องราวของ โดยโดยตัวตนของคุณเองเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็คือดาวอาทิตย์นะคะ โคจรไปอยู่ในภพการเงินค่ะแหม นะคะ ต้องบอกว่ายิ่งทำมากยิ่งหาได้มากทีเดียวนะ แล้วยังไม่รวมกับดาวการเงินของคุณก็คือดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินดาวพุธกระดุมพระได้ไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะ แล้วก็ยังเป็นมหาอุด เอาง่ายๆว่าทั้งหมดทั้งมวลเดือนนี้นะคะ ชาวสิงห์อยากจะหยิบจับอะไรคิดอะไรในเรื่องราวของการเงินอยากทำอะไรขยับขยายอะไร เป็นช่วงเวลาที่ทำแล้วดีประสบความสำเร็จทีเดียว หลายท่านหลายคนเดือนนี้นะคะ รู้สึกว่ารักไม่ยุ่งด้วยนะ มุ่งหาเงิน คือถ้าเกิดเราไม่ได้มีประเด็นเรื่องความรักอะไรอยู่แล้ว คือตัวนี้โอ้ไม่สนใจ ฉันจะทำงานทำงานสร้างตัวสร้างงานสร้างเงิน เพื่อเหมือนหยิบจับอะไร จะพบจังหวะที่ดีไปซะหมดนะ แต่บอกก่อนว่าเดือนนี้สิ่งที่ตามมากับการหาเงินคล่องของคุณก็คือให้ระมัดระวังกิเลสในใจของตัวเองค่ะ คือเดือนนี้ชาวสิงห์จะหาเงินได้มาก แต่ก็จะหมดไปกับเรื่องราวของตัวเอง หลายคนก็หมดไปเกี่ยวกับอาจจะเปลี่ยนรถใหม่ หรือว่าไปทำสวยทำหล่อ คือคล้ายๆว่าไปซื้อกระเป๋าใบใหม่ นาฬิกาเรือนใหม่ คือเงินหาได้เยอะก็ใช้เยอะนะคะ แค่นี้เอง ถ้าคุมคุมกิเลสตรงนี้ได้หรือวางแผนจัดการตรงนี้ได้รับรองเดือนนี้เหลือๆนะคะ ใครมีเป้าหมายในการเก็บเงินอะไรเนี่ยคะ หรือเป้าหมายอะไรในเรื่องของการออมเนี่ย ถ้าช่วงนี้สู้กับกิเลสตัวเองได้ถือว่าจะบรรลุถึงเป้าหมายนั้นทีเดียวนะ แล้วเดือนนี้อาจจะมีชาวสิงห์หลายท่านหลายคนนะคะ เอาเงินที่มีอยู่นะคะ ไปต่อยอดลงทุนอะไรทางธุรกิจเพิ่ม บางคนอาจจะหมดไปกับกองทุนรวมนะคะ หรือใครอยู่ในสายเล่นหุ้น ช่วงนี้คุณอาจจะได้ตัวดีๆ ตัวที่ถูกใจเพื่อไปเก็งกำไรได้ในอนาคตค่ะ เอาล่ะ ทีนี้กลับมานะคะในเรื่องราวของความรักสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ยต้องบอกก่อนว่าความรักเดือนนี้นะ ที่สำคัญออกก่อนจะไปความรักบอกเลยเดือนนี้นะคะ การช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์มีเข้ามาจากมามีเข้ามาให้กับชาวสิงห์แน่นอน เดือนนี้ชาวสิงห์นะคะเอ่อติดขัดอะไรก็ต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยยังช่วยนะในเรื่องราวของการเงินได้เป็นอย่างดีนะคะ หรือ connection ต่างๆของคุณตรงจุดนั้นนะ ถือว่า เดือนนี้เรื่องการเงินปังกันทีเดียวนะคะไม่ไม่ผิดเป้านะ ทีนี้กลับมานะคะในเรื่องราวของความรักอ่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักก่อนนะเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะด้วยพลังงานของดาวสุภเคราะห์ใหญ่ๆนะคะยังส่งผลส่งมุมที่ดีคุ้มกันดวงเล็งไปในดวงความรักให้กับชาวสิงห์นะดาวความรักคู่ครองถือว่าภาพรวมของความรักคู่ครองใครมีคู่เนี่ยนะคู่ก็ยังช่วยอุปถัมภ์นะคะที่ดีอยู่เกื้อหนุนคุณอยู่ในหน้าที่ในทิศทางที่ดีนะแต่บอกก่อนว่าก็ต้องอย่าไปเอาปัญหาเรื่องราวจุกจิกกวนใจอะไรเข้ามาให้มันเป็นประเด็นนะคะมันอาจจะมีปัญหาเรื่องราวของลิ้นกับฟันการไม่เข้าอกเข้าใจกันได้นะก็พยายามมองอะไรให้เป็นภาพรวมของความสัมพันธ์จะดีที่สุดค่ะ ทีนี้เราลองมาดูสิคะว่าไพ่นะคะจะขยายอะไรบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวสิงห์นะ มีไพ่สิบเหรียญนะคะห้าดาบค่ะ Ace of Wands นะแล้วก็สองถ้วยค่ะแล้วก็เจ็ดดาบเอาง่ายๆว่าในเรื่องราวของความรักบอกแล้วนะคะใครมีคู่ให้มองภาพรวมของความสัมพันธ์นะคะคู่ยังเกื้อหนุนอุปถัมภ์ดูแลนะคะแล้วก็ยังทำหน้าที่ที่ควรจะทำกับเราได้อย่างดีนะคะแต่ช่วงนี้เองบอกแล้วคุณอาจจะจิตตกหดหู่ได้ง่ายหรือหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ด้วยความที่มีพลังงานของดาว เอ่อบางตัวที่พาดผ่านในเรื่องราวของความรักนะคะต้องบอกว่าบางทีเดือนนี้คุณอาจจะทะเลาะกับคู่โดยที่ไม่ใช่เรื่องของของคู่คู่ของคุณอาจจะทะเลาะกันเพราะว่าสภาพแวดล้อมญาติพี่น้องอาจจะทำให้คุณผิดใจกันหรือว่าอาจจะมาจากเรื่องราวของเอ่อ พ่อแม่ของแต่ละฝ่ายอะไรแบบนี้คือคุณอาจจะทะเลาะกันกับคู่โดยที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะคะดังนั้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของเพื่อนอาจจะทำให้เราผิดใจกันเช่นคุณอาจจะไม่พอใจเพื่อนเขาอะไรอย่างนี้มันก็ทะเลาะกันอะไรได้คือง่ายๆว่าอย่าเอาประเด็นของเรื่องราวของคนอื่นมาทำให้ชีวิตคู่ของคุณมีปัญหานะหรือบางท่านหลายท่านหลายคนอาจจะต้องระวังปัญหาระวังสุขภาพของคู่ด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งบางช่วงช่วงในเดือนตุลาคมถ้าใครมีคู่ที่ไกลกันอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้มีเวลากันให้กันในเรื่องราวของการงานแต่ความรักความผูกพันเนี่ยอันนี้ยังมีอยู่นะคะทีนี้เรากลับมาในเรื่องราวของคนโสดเลยค่ะคนโสดเดือนนี้จริงๆนะต้องบอกว่าช่วงจังหวะเวลานะคะคนโสดความรักของคนโสดเนี่ยชาวสิงห์ครึ่งเดือนหลังเนี่ยถือว่าเลิศสำหรับคุณนะเพราะดาวอาทิตย์นะคะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินไปเล็งอยู่ตำแหน่งคู่ครองเอาง่ายๆว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วยังมีอิทธิพลของดาวสุภเคราะห์ใหญ่ๆที่ส่งผลที่ดีที่ทั้งทั้งดาวศุกร์และดาวพฤหัสเข้ามาร่วมเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์พบคนถูกใจแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันปัจจุบันทันด่วนมาเองนะคะแต่จะเป็นลักษณะเดือนนี้หรือถ้าคุณกำลังจะคบหรือจะสานความสัมพันธ์กับใครในเดือนตุลาคมไพ่แนะนำเลยนะคะว่าให้เรารู้กันเองค่ะให้เป็นความรักความรู้สึกที่รู้สึกรู้กันเองอย่าไปประเกิดประกาศตัวให้โลกรู้มากคือเหมือนกับ เหมือนแบบไม่เอาละ คบพูดเยอะแล้วมันมีเรื่องให้แต่อาจจะต้องมีเหตุให้ผิดฝาผิดตัวไปช่วงนี้เองชาวสิงห์ก็ถ้าเกิดคุณอยากจะเปิดความสัมพันธ์อะไรกับใครหรือมีใครเข้ามาเหมือนคุณจะรู้สึกเหมือนกับค่อยๆดูค่อยๆคบนะคบกันเองรู้กันเองไม่ประกาศตัวมากอย่างเงี้ยคือจะอยู่กับเราได้แล้วเดือนนี้นะคะครึ่งเดือนหลังเนี่ยคนโสดนะจ๊ะดึงดูดคนลักษณะเหมือนเป็นรุ่นใหญ่นะคะคนรุ่นใหญ่เข้ามาอาจจะเป็นสายไม้ก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งคนที่มีอายุต่างจากเราไปทางมากกว่าแต่โปรไฟล์แน่นทีเดียวนะมีเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะเดือนนี้จะดึงดูดเรื่องราวลักษณะแบบนี้และจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าถ้ามีความสัมพันธ์เข้ามาจะไม่บอกคนเยอะจะรู้กันเองค่อยๆดูกันไปศึกษากันไปเหมือนจะอยู่กับเราได้นานแต่ถ้าประกาศตัวเยอะลงโซเชียลแยะอาจจะมีเหตุปัจจัยให้ต้องมีเรื่องราวให้มันห่างหายกันไปด้วยนะคะ แต่หลายท่านหลายคนนะคะอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวสิงห์นะคะตัดสินใจแล้วนะคะที่จะเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเองค่ะถึงเวลาเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะอะไรก็ตามแต่ที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่เข้ารูปเข้ารอยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าบวกลบแล้วเนี่ยมีเราต่างหากที่เป็นฝ่ายจริงใจอยู่เพียงฝ่ายเดียวนะหรือว่าเป็นฝ่าย action อยู่ฝ่ายเดียวหรือว่าทำอะไรเต็มที่อยู่ฝ่ายเดียวเดือนนี้เหมือนมีไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะอาจจะเป็นหาทิศทางใหม่นะ ถ้าปัญหามันเยอะหรืออะไรมันแยะคุณก็อาจจะกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะมุ่งเน้นทำอะไรเพื่อตัวเองสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเองส่วนสิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่ชอบมาพากลความรักที่ดูแล้วเราไม่ชัดเจนหรือว่าดูแล้วไปคุณไปยุ่งกับคนที่เขายังไม่ชัดเจนทางอารมณ์อย่างเงี้ยโผล่โผล่รู้สึกว่าเดือนนี้คุณอาจจะยังต้องการจัดสรรอะไรบางอย่างนะเพื่อไปหาทิศทางใหม่ให้กับตัวเองค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะเพราะเป็นภาพแห่งการเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นการเริ่มต้นกับตัวเราเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองในอนาคตเพื่อจะได้เจอสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองค่ะนี่ก็คือภาพรวมนะคะประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ